ชาจาราเวรมณี สิกขา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา สาวกสังโฆ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คัจฉามิ
ตติยัมปิสั
ระเสียงจำนานไพเราะหลังจากพระคุณเจ้านะครับ รอบแรกเราจะสวดบทพุทธคุณนะครับบทพิธี โตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก โอ โตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคา ของวันนี้นะครับ ท่านใดบางเว้นก็เรียนเชิญเลยนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทาง